อ่าก็สวัสดีนะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็กำลัง ขับรถเดินทางไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ ออกมาตั้งแต่ ช่วงเช้ามืดนะ ที่จะไปเชียงใหม่นี่นะครับ ก็จะไป แข่งขันนะครับ จะมีรายการ Tour de CMU นะครับ ก็จะเป็นการแข่ง ทัวร์แบบเป็น stage race นะครับ ก็คือแข่งสามวัน มีสาม stage นะครับ งานนี้เนี่ยจะเป็นงานที่ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดขึ้นมานะฮะ ก็วางแผนไว้อยู่นาน ไม่ใช่สิ ไม่ใช่การวางแผน คือเหมือนก็ตัดสินใจอยู่นานเหมือนกันว่าจะมาร่วม ดีไหมนะครับ ที่เชียงใหม่นี่นะฮะ แต่ว่าก็สุดท้ายก็ตัดสินใจมานะครับ ก็ตัดสินใจไปเชียงใหม่ดิ เออ นะ คือช่วงนี้มันก็สิ้นปีพอดีนะครับ แข่งวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ ก็ส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ นะฮะ ก็แข่งสามวัน ยังไงก็จะอัปเดตการแข่ง แล้วก็ ทำคลิปมา เรื่อยๆนะ สำหรับการแข่งนี้นะครับ ยังไงก็ ไปติดตามกันนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ ถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ ที่แรกที่มา แวะเลย ขอกินกาแฟสักแก้ว
Welcome back ค่ะ
มาขี่ไหมพี่รอบนี้
ใช่ใช่ก็พี่พี่จะมานี่แหละ มา ซี เอ็ม ยู อะครับ
อ๋อ
เออ
นักรบ
นักรบ
ขี่ ซี เอ็ม ยู ต้อง fighter หน่อยไหม ต้อง fighter หน่อยนะพี่นะ
ให้ดูไฟเตอร์ยังไงอะ
<laughs> ไม่รู้อะไรเลย
รู้ว่ามันก็ยาก ก็แทบตายอยู่ดี
เหมือนไทบีเรียมเลยอ่ะเดี๋ยวแบบ
เหรอ
ค่ะ
อ๋อคาปูชิโน่เย็น
ใช่แต่เตอเสิร์ฟแบบสไตล์โอโมเตะซันโดะ เหมือนร้านกาแฟชื่อร้านโอโมเตะซันโดะที่เคยเป็นร้านญี่ปุ่น
อ่า
แล้วก็เคยมาเปิดที่พารากอนตอนนี้ปิดไปแล้ว
อ๋อ
ก็คือแบบชอบกินของเขาแล้วก็ชอบแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอามาลองมาดัดแปลง ค่ะ
โอโมเตะ
โอโมเตะซันโด
ไปญี่ปุ่นก็จะมีก็จะมีย่านโอโมเตะซันโด
โอโมเตะซันโด อ๋อครับ
จริงๆมันเป็นเมนูในหมวด Ctrl C Ctrl V ค่ะก็คือ Copy and Paste ของหนูเนี่ยแหละ
อืม
ใช่เนี่ยนี่ แบบเป็น Copy and Paste
อ่าครับ
แล้วก็ชื่อเมนูก็เป็น Untitled ศูนย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอเราคิดชื่อไม่ออกเราก๊อปเข้ามา
อืม อ๋อเออเจ๋งดี
แล้วแบบเป็นโอโมเตะซันโดไปอืมลองชิมดูค่ะเป็นคาปูเย็นนี่แหละ
อืม
ก็จะเบาๆนุ่มๆไม่ได้กินยากมาก ง่ายหน่อย
ไม่ได้กินไม่ได้กินกาแฟ แบบนี้มานานแล้วอะ
อะไร
ครับ อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ ดีโซ
อ่ามาขึ้นดอยสุเทพนะครับ เอ่อวันนี้วันที่สิบหกนะยังไม่ถึงวันแข่ง ก็จะเริ่มแข่งวันพรุ่งนี้วันที่สิบเจ็ดนะครับก็ตามที่บอกไปวันนี้ก็เลย ออกมาขี่จักรยาน เล่นๆหน่อยเพราะว่าที่พักก็อยู่ไม่ไกลจาก ดอยสุเทพนะครับ <coughs> เดี๋ยววันนี้ขึ้นไปแค่ เอ่อน่าจะขึ้นแค่วิวหนึ่ง นะก็คือไม่ได้ขึ้นไปจนถึงพระธาตุนะครับ ดังนั้นไม่ต้องไปไกลมากไม่ต้องเหนื่อยมาก
Hey, go, go, go. Hey, man.
Go go go.
<laughs> How are you?
Hey Lucien.
How are you? Hey, right on.
Hey Joel.
Good morning, good morning.
Good morning. I see you on YouTube.
Thank you.
<laughs>
And him too.
อันนี้ก็ สองคนนี้ก็อยู่ทีมนิชนะครับ ทางซ้ายนี่คือ เอ่อคุณโจเอลนะครับส่วนทางขวาก็คือคุณ ลูเซียนนะครับ ตอนแรกกะว่าจะปั่นเบาๆสักหน่อย ก็ขึ้นมาที่วิวหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะอันนี้คุณลูเซียนนะครับอันนี้โจเอลนะ
Hello.
ก็ พรุ่งนี้ก็จะ แข่งด้วยกันเออ you in the group uh, open men open
Open, open, yeah.
อ๋อ เอ่อ men open together
Together, yeah.
อ๋อก็อยู่ men open ทั้งคู่นะครับแข็งแรงมากนะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะ แข่งด้วยกันครับ
มีความสุขด้วยกัน
อ่าครับผมแต่ผมเนี่ยไม่ไม่มีความสุขเลยเพราะว่าเหนื่อย <laughs> Okay. And uh, the next where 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 you going?
I will just go home and feet up,
อ๋ อ
eat some eat some rice and
อืม
I, I go take a picture there.
Oh, okay.
Not many times here.
อ่ะ ลงดอยสุเทพมาแล้วครับ มาร้านกาแฟต่อเลย ร้านอะไรเดี๋ยว <laughs> เอาใหม่ มาร้านที่เป็นร้านประจำที่เชียงใหม่นะครับ ก็คือร้าน Cotton Tree นะฮะ เอ่อ จริงๆมาเชียงใหม่นี่ก็จะมีอยู่ไม่กี่ร้านนะที่ไป อ่า Cotton Tree ถุง Coffee นะฮะ แต่อย่าง Cotton Tree เนี่ย ก็จะมาได้บ่อยหน่อยเพราะว่ามันใกล้ที่พักนะครับ น่าจะเปิดแล้วนะ ปรับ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 อ่า ถึง Cotton Tree นะครับ ตอนนี้ก็เป็นร้านประจำที่จะต้องมา ประเดม สวัสดีครับ นี่มีกล้องมาถ่ายด้วย ตอนนี้ก็อยู่ในที่พักแล้ว คือก็จะพูดถึง การแข่งขัน Tour de CMU สักนิดนึงนะฮะ อันนี้ผมก็เปิดในเพจของเขาเลยนะครับ ตัว ซี เอ็ม ยู นะฮะ ก็จะอธิบายนิดนึงว่าเป็นการแข่งอะไรยังไง คือ Tour de CMU เนี่ยจะเป็นการแข่งขันเป็นแบบ stage race นะครับ ก็คือเป็นแบบจบ stage วันนี้อีกวันหนึ่งก็คือต่อ stage ต่อไปนะครับ ก็คือมีสาม stage นะฮะสามวัน ซึ่งการแข่ง Tour de CMU เนี่ยจะเป็นการจัดขึ้นของมหาลัยเชียงใหม่นะฮะ ซึ่งก็จะมีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ แล้วก็มีสมาคมศิษย์เก่าของมหาลัยเชียงใหม่นะครับ แล้วก็จะมี ห้าห้า Cycling Club เอ่อ ห้าห้า Cycling เนี่ยก็ นักปั่นหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยรู้จักกันนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มปั่นที่ อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ก็จะคือ ห้าห้า Cycling นี่ก็จะจัดงานจัดอีเวนต์อะไรบ่อยๆ พอสมควรนะฮะ แล้วก็จะมีคาเซ่สปอร์ต คาเซ่นี่ก็จะเป็นจักรยานแบรนด์ของไทยเราเนี่ยนะครับ ก็จะมีนักปั่นเก่งๆบ้านเราที่ใช้อยู่นะครับ แล้วก็ระดับทีมชาติก็ใช้จักรยานคาเซ่อยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้การแข่งสามวัน มันเป็นยังไงใช่ไหมเอ่อวันแรกวันศุกร์วันที่สิบเจ็ดเนี่ย ก็จะเป็นการแข่งแบบ prologue นะ คือจับเวลาบุคคลนะครับ คือ prologue นี่มันก็ประมาณว่าเหมือนแบบเป็นการเปิดอะเปิดหัวงานเปิดการแข่งอะไรประมาณนี้ครับ จับเวลาบุคคลก็คือ เป็นเหมือนแบบอ่าอธิบายง่ายๆก็คือปั่นจับเวลาใครเร็วสุดก็ชนะ นั่นเองนะครับ อ่าลืมบอกไปคือการแข่งขันเนี่ยมันจะแบ่ง เอ่อเป็นสองรุ่นนะครับ ก็คือเป็น Elite แล้วก็เป็น Men Open Elite นี่ก็คือจะเป็นระดับที่มีทีมชาติมี ทีมระดับอาชีพมาอะไรเงี้ยนะครับ อย่างอาจจะมีทีมอย่างไบแอดด้วยนะครับ ที่เพิ่ง ผ่านการแข่งขัน Tour of Thailand ไปนะครับ ก็จะมาลงแข่งในรุ่น Elite ด้วย แล้วก็ Men Open ก็คือผมเนี่ยก็จะลงรุ่น Men Open ก็คือเป็นเหมือนประมาณประชาชนชายทั่วไปอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีของผู้หญิงด้วยนะฮะ ผู้หญิงนี่ก็จะมีแยก รุ่นของเขาอยู่ผมไม่แน่ใจจำไม่ได้เหมือนกัน ก็ขอโทษด้วยนะครับ วันแรกก็เป็นจับเวลา ก็คือใครชนะ ก็ได้ที่หนึ่งเร็วสุดก็ได้ที่หนึ่งซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการจัดอันดับนะครับ คนที่เร็วที่สุดเนี่ยก็จะได้ครองเสื้อผู้นำเวลารวมวันแรกไปก่อนนะครับ วันที่สองวันเสาร์ที่สิบแปดนะครับ อันนี้จะเป็นทางไกลแล้ว ระยะทางเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลนะครับ ก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบโลแหละนะ ก็จะสตาร์ทจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไป ถึงจอมทอง ผ่านผาช่อ ถึงแม่วาง วัดสัพพัญญู แล้วก็ไปจบที่วัดดอยถ้ำนะครับ จริงๆผมก็ยังไม่ได้ไปสำรวจเส้นทางนะ แต่ว่าที่เห็นกราฟเส้นทางเนี่ยก็จะมีขึ้น เขาประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเป็นแบบทางโรลลิ่งด้วย นะฮะ แล้วก็วันที่สามวันสุดท้ายวันที่สิบเก้านะครับ ก็อันนี้เนี่ยจะ ระยะทางทั้งหมด หกสิบ กิโลสั้นลงมานะครับ แต่ว่าจะมี การขึ้นเขาก็คือดอยสุเทพนะฮะ คือจะสตาร์ทตั้งแต่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผ่านสนามกีฬาเจ็ดร้อยปี แล้วก็ไปวงแหวนรอบสอง แล้วก็ขึ้นดอยสุเทพ แล้วไปจบที่ลานฮอนะครับ ก็ระยะทางทั้งหมด หกสิบ กิโลเมตร ก็จะประมาณนี้นะครับ คือ เอ่อก็ต้องบอกเลยว่าอันนี้มันจะเป็นการแข่งขันที่ยากแน่นอนนะครับไอ้เรื่องความยากเนี่ยมันยากยังไงใช่ไหมเอ่อคิดง่ายๆครับคือรุ่น Men Open คือรุ่นผมอะคือที่จะต้องออกไปพร้อมกับ เอ่อสตาร์ทพร้อมกับรุ่น Elite อะ ก็ คือผมก็ต้องไปปั่นอยู่กับคนที่เป็นระดับโปรของจริงนะครับแล้วก็อาจจะมีคนที่เป็นทีมชาติด้วยคือผมก็ยังไม่ได้เช็ครายชื่อนะแต่เอาเป็นว่าคือระดับของผมเนี่ยเราจะต้องไปปั่นอยู่ใน ระดับเดียวกับคนที่เป็นระดับอาชีพนะเอาง่ายๆอย่างแบบตอนนี้ทุกคนน่าจะรู้จักทีมอย่างไบแอดเนี่ยอย่างไบแอดเขาก็มาลงด้วยเขาก็ต้องลงในรุ่น Elite ซึ่งผมเนี่ยก็จะสตาร์ทพร้อมกับเขาอะไรเงี้ยนะครับ คือเป้าหมายในการแข่งเนี่ยโอเคคือ ทำให้ดีที่สุดมันก็ มันก็พูดได้นะครับคือโอเคเราก็ตั้งใจเต็มที่เท่าที่เราซ้อมมานะแต่ว่า เอ่อถ้ามันมีโอกาสในการจะลองทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้ามันได้นะครับคือแบบ เอ่ออาจจะแบบว่า ลองพยายามหนีออกไปกับ คนที่เขาแข็งแรงอะไรเงี้ยอ่าพยายามตามจี้อะไรเงี้ยนะครับถ้ามันทำได้นะ แต่ก็อย่างว่าครับคือบางทีพอมันปล่อยรวมออกไป คือถ้าความเร็วมันสูงมากเนี่ยตัวผมเองคือเอาแค่เกาะให้รอดนี่มันก็ ยากมากแล้วนะ ก็ประมาณนี้ครับเออลืมบอกไปว่าอันนี้ คือจริงๆผมก็มาคนเดียวแหละแต่ว่าก็มี มีน้องคนหนึ่งที่มาด้วยกันนะครับโอเคคือเราก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าแบบลงเป็นทีมเดียวกันอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า ก็เคยปั่นด้วยกันซ้อมด้วยกันก็คืออาร์มนั่นเองนะฮะ ก็พูดคุยกันส่วนใหญ่ว่าเดี๋ยวไปแข่งกันอะไรยังไงก็นัดซ้อมกันหนึ่งครั้งนะครับแค่ครั้งเดียว นะฮะแล้วเดี๋ยวก็มาเจอกันแต่ว่าวันนี้มาถึงก่อนแล้วเดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็อาร์มก็จะตามมานะครับโอเคยังไงก็เดี๋ยวจะ เก็บบรรยากาศเก็บภาพการแข่งแล้วเดี๋ยวก็น่าจะมาพูดคุย กันเป็นวันๆไปนะครับวันนี้เป็นยังไงอีกวันนึงเป็นยังไง ก็รอติดตามนะครับผม